วันที่สามมา test เริ่มแรก อ่า มาเอาไอ้ตัวนี้ก่อน มาเอาไอ้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใบชุบ เออ ใบชุบ ใบชุบ ใบชุบก่อน อันนี้ผมประมูลขายขายของได้ด้วย อ่ะ อ่า ตัวใบชุบจะอยู่ที่แพ็กเกจรายวันนะครับ แล้วก็ ตัว ฟรีตัวนี้ แล้วก็รับของไป เสร็จแล้วก็มาดูที่ของ มันจะอยู่ตัวนี้ แล้วกดใช้ ตัวนี้จะมีใบวาร์ปกับไอตัวคัมภีร์ชุบชีวิต แล้วก็เลือกคัมภีร์ ต่อไปก็ เราไปอัปเกรด ไม่เรียกอัปเกรดดิ enchant ตัว rune skill ตอนแรกเราซื้อก่อนเข้ามาที่ร้านค้ากิล เฮ้ย ไม่ใช่ร้านค้ากิลดิ ร้านค้าแล้วก็ เอา ตัวนี้ ผมซื้อตัวนี้บาดแผลทะลุมาก่อน ว่าตัวนี้ขาด ซื้อเสร็จก็ทำการ enchant rune enchant rune เดี๋ยวก่อน อ่า ตัวนี้ใส่ไปก่อน เอาไม่ใช่ อ่ะ งั้นก็ enchant ก่อนก็ได้ enchant ตัวนี้ ไอตัวหัววัวตัวนี้ enchant บริสุทธิ์นี่จะเปลี่ยน ช่องให้กลายเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ อ่า เพิ่มมาอีกหนึ่งช่อง สองช่องหมดพอดี ต่อไปก็อัปเกรด มีหรือเปล่า อ่า เปลี่ยนรูนให้เป็นรูนสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ เปลี่ยนลิงก์รูน อือฮึ แล้วก็เปลี่ยนเป็นทองไปเลย โอเค เอาละ เรามา test damage ดูอีกครั้งของวันนี้ อืม ว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่ นี่เริ่มต้นของวันสักสิบวิ อ่ะเริ่ม มา ดูซิวันนี้จะได้เท่าไหร่ เรา enchant เราอัปเกรดเรียบร้อยละสี่วิ โอเคห้าแสนเพราะเมื่อวานไม่ได้ใส่ของเนาะ แต่วันนี้ใส่ของครบละ โอเค มีแค่นี้นะครับวันนี้ test มือใหม่